เอาครับถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องต่อเนื่องเหมือนกันนะ เพราะว่า
ครับ
มี PM 2.5 เนาะแล้วก็
อืม
ในเรื่องของพื้นที่ที่มันแออัดนะครับ อันนี้เราจะมีนะครับในเรื่องของการหลีกเลี่ยงนะครับ เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์แออัดนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของฝูงชนก็ได้นะครับ อาจจะมีการ
เวลาไป งานไปกิจกรรมต่างๆที่คนเยอะๆเนี่ยซึ่งบางครั้งเราไม่รู้ว่าอาจจะเกิดเหตุไม่ดี
คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ อะไรหรือเปล่า
เกิดขึ้นได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ครับ
ต้องเตรียมความพร้อมไว้
ใช่
จะได้หนีได้ทันท่วงที
มาดูนะฮะ เมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ฝูงชนแออัดนะฮะ ควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ต้องสังเกตจดจำทางเข้าออก
ครับ
นะครับ ดูให้ดีเข้าทางไหนออกทางไหนนะครับ
อืม
หากมีอาการวิงเวียนอึดอัดให้ออกจากพื้นที่ทันทีนะครับ เมื่อถ้าเกิดว่าต้องหนี จริงๆเลยนะฮะ
อืม
ต้องปฏิบัติตามนี้เลยครับ คือ1ครับ ต้องยืนให้มั่นเลยนะฮะ หาแบบศูนย์ถ่วงของตัวเองให้ดีนะครับก้าวเดินอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ห้ามเดินวิ่งยืนสวนกระแสคือคนวิ่งไปวิ่งมามันจะเยอะใช่ไหมพลุกพล่าน
อ๋อถ้าเราไปวิ่งสวนน่ะเดี๋ยวมันจะชนกัน
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องยืนนิ่งๆก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ไหลไปตามกระแสการเดินของคนคนไปทางไหนเรา
ครับ ไปทางนั้นก่อนครับ
ล้อตามไปไปทางนั้นก่อนนะครับ2ครับ ไม่ออกแรงผลัก กรีดร้องหรือว่าตะโกนนะครับ หรือทำสิ่งที่ต้องใช้พลังงาน พอเรากรีดร้องมากๆ ใช้แรงเนี่ย เราก็เหนื่อยไง
โอ้ใช่คือบางคนตกใจตะโกนเอ้ยเอ้ยแต่มันกลับกลายเป็นผลเสีย
แล้ว ใช่ ใช่ ใช่ทำให้เราเหนื่อยแล้วเราบางทีหายใจไม่ออกไงเพราะคนมันยิ่งเยอะไงใช่ไหม
โอ้ใช่ครับ
นะครับ ข้อ3ครับยกมือ2ข้างขึ้นนะเป็นการ์ดให้อยู่บริเวณหน้าอก
อ๋อป้องกันอะไรมากระแทกนะ
ใช่ป้องกันการกระแทก
คือคนบางทีจะชนกันนี่แหละ
นะครับหรือจะทำให้แบบอย่างนี้ก็ได้อย่างคุณต้นก็ได้นะครับคือ
ชนกันเอง ครับ ครับเออ
มันจะได้มีการเคลื่อนไหวที่สะดวก
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้เดินไปทิศทางข้างลำตัวนะ
อืม
คืออย่าใช้วิธีเดินไปข้างหน้า
ครับ
ให้สไลด์
สไลด์
ออกข้าง
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ครับจนถึงที่ปลอดภัย
นี่เป็นเทคนิคนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าพยายามยืนติดชิดกำแพงผนังอาคาร
อืม
เพราะอะไรเพราะ อาจจะโดนดันไงแล้วไปติดกำแพงทีนี้โอ้โหแย่เลย
ไปไหนไม่ได้เลย อันตราย
อันตรายเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสถานการณ์นั้นด้วย
ครับ ก็ระมัดระวัง
นี่แหละ ครับผม
คืออย่างผมเนี่ยส่วนตัวนะเวลาไปไหนมาไหนอ่ะถ้าจอดรถนะก็จะหันหน้ารถออก หันนะ
เต รียมออกทันทีใช่ไหม
ไม่รู้ละทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เนี่ยผมหันหน้าออกไว้ก่อน
อ่า
แล้วก็ที่จอดรถผมจะ จอดแบบห่างๆคนหน่อยนึงจะไม่
อืม
มาชอบจอดแออัดแบบข้างหน้าอย่างสมมติไปห้างเนี่ยบางคนเขาชอบจอดกันหน้าห้างใช่ไหมถ้ามีที่วางผมจอดไกลๆเลย
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
คือเราคิด
ไม่เหมือนกัน
เออ เวลาไปดูหนังผมก็จะนั่งใกล้ๆทางออก
อ่าอ่า
คือเหมือนปลูกจะไม่ชอบนั่งตรงกลาง
เออเออ
โรงหนังที่มีตรงกลางใช่ไหมเขาบอกตรงกลางนี่เหลี่ยมดี
อ่าอ่า ใช่ใช่
แต่ผมจะนั่งริมแล้วก็นั่งใกล้ทางออกคือพ่อสอนแต่เด็ก
อืม อืมอืม
เราก็ระมัดระวังไว้
ครับ
แล้วเวลาไปงานไหนก็ตามที่ตำรวจแนะนำเลยผมจะดูไว้ก่อนทางหนีที่ไล่
ใช่ อ่า
ทางออกอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดเหตุจะไปอะไรยังไง
เออ อ่านี่แหละครับ
อันเนี้ยคือพ่อสอนแต่เด็ก
อืมอืมอืม
แล้วก็สอนลูก
เนี่ยดีครับดีเลย
ก็ระมัดระวังไว้เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุอะไรนะ
นะ ใช่
อย่างบางทีมีการทะเลาะวิวาทหรือว่ามีเหตุเพลิงไหม้
อ่า เออวางระเบิด
อะไรพวกนี้
อะไรเงี้ย <laughs> วินาศกรรม
ก็ หาทางหนีทีไล่ไว้ก่อน
อืมใช่
ก็จะได้แก้ปัญหาได้ทัน
ครับ
นะครับ